ทุกคนเห็นแปรงชิ้นนี้แล้วใช่ไหมครับ โอ้ว้าวมากครับจาก 53 บาทเหลือ 20 บาท แล้วที่ว้าวกว่านั้นนะครับก็คือจาก 20 บาทเหลือชิ้นละ 6 บาท เจอแปรงอเนกประสงค์ที่ทำความสะอาดห้องน้ำเหมือนกัน หรือทำความสะอาดในครัวเรือนนะครับ ว้าวหนักมากไปอีกนะครับ ก็คือจาก 55 บาทเหลือ 21 บาท และที่น่าตกใจยิ่งกว่านี้นะครับก็คือจาก 21 บาทเหลือด้ามละ 8 บาท เห็นในภาพแล้วน่าใช้กันทุกด้ามเลยนะครับทุกคน หลังจากนั้นผมก็เลยตกลงปรงใจซื้อกับ ลาซาด้า มา 3 ชิ้น ชิ้นละ 6 บาท 2 ชิ้น ชิ้นละ 8 บาท 1 ชิ้น รวมแล้ว 20 และผมยังได้ส่วนลดอีกเหลือ 20 บาท หลังจากที่ผมสั่งมาแล้วของมาถึงบ้าน ผมยิ่งตกใจราคาเข้าไปอีกนะครับว่าจากราคาที่ลดก็คงจะดีแล้วล่ะนะครับ ซึ่งมันเป็นการราคาการตลาดที่กบฏมากๆนะครับ ซึ่งสินค้าคุณภาพก็ไม่ได้สมราคากับที่ตั้งราคาแพงๆไว้ 50 บาทหรือ 20 บาทนะครับ แต่ผมก็คงไม่เสียใจนะครับ เพราะว่าได้มาในราคาด้ามละ 6 บาทกับด้ามละ 8 บาท